ผลเน่า เน่าแล้วร่วงบ้างว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ พี่น้องหลายๆท่าน ที่ปลูกกันมานานหลายปีเนี่ยจะทราบกันดี ว่ามันเกิดมาจากจำพวกหนอนแมลงวันทองนะครับ หนอนแมลงวันทองมันเจาะกินข้างในครับ มันมาวางไข่เอาไว้ตั้งแต่พริกเป็นดอกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอพริกมันเริ่มติดผลอ่อนไอ้เจ้าไข่เนี่ย มันก็จะอยู่ข้างในนั่นแหละครับ พอพริกมันเริ่มโตมาสักพักหนึ่ง ไอ้เจ้าไข่ของแมลงวันเนี่ยมันก็จะฟักตัวออกมานะครับ มันไม่ได้ฟักตัวออกมานะมันฟักตัวอยู่ในพริกนั่นแหละครับ แล้วก็ชอนไชกินอยู่ข้างใน กินแรกๆเนี่ยพริกยังไม่มีอาการอะไร พอกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดพริกเริ่มมีอาการยุบเริ่มมีอาการดำนะครับ เริ่มมีอาการเน่า มันกินหมดแล้วมันก็จะเจาะออกนะครับ เจาะออกมันไปไหนเจาะออกเนี่ยตอนที่มันออกมันก็จะลงไปอยู่ที่ดินก่อน แล้วมันก็จะไป วางไข่ ไว้ที่ดอก ที่ผลพริกอ่อน ต้นอื่นอีกนะครับหรือต้นเดียวกันต้นนั้นแหละนะครับมันก็ขึ้นมาอีกนี่มันจะวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะครับจำพวก หนอนแมลงวันทองนะครับ ซึ่งวิธีการแก้เนี่ย จริงๆแล้วนะ ถ้าเราฉีดพ่นจำพวกสารกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงเนี่ยอยู่ประจำในสวนของเรา ทุกๆเจ็ดวันห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งเนี่ย มันก็จะช่วยกำจัดไอ้จำพวกแมลงวันทองได้เหมือนกันนะครับ สังเกตเลยนะครับว่า หลายๆสวน ที่ฉีดจำพวก สารกำจัดเพลี้ยแมลงเนี่ยประจำ ห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งเนี่ยฉีดทีหน่อย ก็ไม่จำเป็นต้องใช้จำพวกสารล่อแมลงกับดักแมลงหรือสารฉีดแมลงนะครับ มันช่วยได้นะครับมันก็ไม่มี เว้นแต่ว่า เออเราฉีดจำพวกสารกำจัดเพลี้ยเนี่ย เราฉีด ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าพริกของเรามันไม่มีแล้วอ่ะ สิบวันผ่านไปเราก็ไม่ได้ฉีดสิบห้าวันผ่านไปเราก็ไม่ได้ฉีดอย่างนี้ มันมาแน่นอนนะครับ เพลี้ยไม่เกิดแต่แมลงวันทองมันมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การฉีดพ่นจำพวกสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง มันก็จะช่วยได้ นะครับช่วยกำจัดจำพวก แมลงวันทองได้ นะครับแต่ถ้าพี่น้องพบเจอแมลงวันทองหรือว่าหนอนแมลงวันทองพริกเน่าพริกร่วง ถ้าท่านอยากจะใช้แบบที่มันสะดวกสบายก็ต้องใช้แบบน้ำมาฉีดพ่นนะครับ สารที่ใช้ฉีดพ่นกับจำพวกแมลงวันทองก็ จำพวกไตรคลอฟอนนะครับหรือว่าไตรคลอฟอน นะครับ เป็นชื่อสามัญครับพี่น้อง